กบาลกบาล ก็หมายถึงกะโหลกศีรษะ หรือว่าหมายถึงเครื่องเส้นผีก็เรียกว่ากบาลด้วยเหมือนกัน ทีนี้ภาษาธรรม ก็หมายถึง ไอ้สิ่งที่คุ้มครองอวัยวะที่สำคัญที่สุด เช่นมันสมองสำคัญที่สุดต้องมีกะโหลกศีรษะคุ้มครองไว้ อวัยวะ ที่สำคัญที่สุด มันจะต้องมี สิ่งคุ้มครอง อะไรจะเป็นสิ่งคุ้มครองที่ดีไปกว่าธรรมะนั้นไม่มี เราจะต้องมีธรรมะ เหมือนกับว่ากะโหลกศีรษะ หรือเป็นเกราะหุ้ม อยู่ทั้งเนื้อทั้งตัว ก็ได้ ถ้าสำคัญว่าถ้าหมายความสำคัญทั้งเนื้อทั้งตัวก็คุ้มครองกันทั้งเนื้อทั้งตัว แต่ว่าถ้ามันสำคัญอยู่ที่จุดไหนก็คุ้มครองที่จุดนั้น เราก็เห็นได้ว่ามันสำคัญอยู่ที่ใจ เราก็ต้องมีสิ่งคุ้มครองใจโดยเฉพาะอะไรจะเป็นเครื่องคุ้มครองใจโดยเฉพาะ ก็ไม่มีอะไร จะยิ่งไปกว่าสิ่งที่เรียกว่า ธรรมหรือธรรมะ มีเครื่องคุ้มครองใจ อย่างเดียวกับที่มีกะโหลกศีรษะคุ้มครองมันสมอง